วันนี้นะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 เป็นวันที่ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ เพราะเป็นวันสุดท้ายของทุกทัวร์นาเมนต์นะคะ นั่นก็คือทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเกมและทัวร์นาเมนต์ของ CV League ค่ะทุกคน โอลิมปิกเกมเราได้เหรียญทองแดงไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นั่นก็คือทีมบราซิลค่ะ บราซิลทำได้นะคะ เอาชนะตุรกีไป 3-1 เซตนะคะ ส่วนทางด้านของ CV League เนี่ยยังคงต้องติดตามวันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ไฮไลท์ที่สุดของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะ เริ่มกันที่ตารางการแข่งขันตามเวลาเลยนะ วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนะคะ เราจะเริ่มการแข่งขันเวลาบ่าย 3 นะคะ คู่แรกจะเป็นอินโดนีเซียเจอกับฟิลิปปินส์ค่ะ อินโดนีเซียต้องบอกว่าฟอร์มก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีจากสนามแรกขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ฟอร์มก็ยังไม่ full team ยังไม่เป็นที่น่าพอใจของแฟนๆทางฝั่งอินโดนีเซียรวมไปถึงเฮ้ยทางฝั่งอาเซียนเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยอินโดดีกว่านี้ได้นะ อินโดจะแข่งกับฟิลิปปินส์วันนี้นะคะ ต้องรอดูว่าใครจะชนะ เพราะว่าคนชนะก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญในสนามที่ 2 สนามของไทยนี้นะ แล้วก็ต้องมี 1 ทีมที่ตกไปอยู่ดี วัดกันที่แมตช์นี้เลย แมตช์สุดท้ายนี่แหละค่ะทุกคนว่าอินโดกับฟิลิปปินส์เนี่ยใครจะชนะ ใครชนะก็ได้เหรียญนะคะ ใครแพ้ก็ตกไม่ได้อะไรเลย แต่ก็อาจจะมีทางรางวัลชมเชยของทางฝั่งการแข่งขันที่สนามไทยของเรา ทางฝั่งฟิลิปปินส์ฟอร์มก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่แอดมองว่าวันนี้อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์อ่ะ แอดรู้สึกว่าทางฝั่งอินโดก็ วางเกมมาดีนะ ถ้าเข้ากันจริงๆ ถ้าแบบ ทีมเวิร์กได้จริงๆนะคะ โยนบอลมาให้ฝั่งเมกาวตีเนี่ย เมกาวตีก็ตีได้นะตีมุมตรงมุมถนัดของเขาได้แล้วก็สามารถเป็นแต้มแทบจะ 100% เลยนะคะ แต่ข้อได้เปรียบทางฝั่งฟิลิปปินส์คือฟิลิปปินส์ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลายคนและการเป็นการกระจายคะแนน ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าใครจะทำการบ้านมาได้ดีกว่ากันระหว่างอินโดกับฟิลิปปินส์2ทีมนี้อาจจะเก็บแรงมาเพื่อแข่งกันในนัดนี้ก็ได้นะคะทุกคน เพราะทางอินโดกับฟิลิปปินส์อาจจะแบบรู้กันอยู่แล้วแหละว่าอาจจะสู้ไทยไม่ไหวอาจจะสู้เวียดนามไม่ค่อยได้หรือเปล่า สิ่งที่จะสู้ได้อาจจะเป็นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่ทั้งสองทีมนี้วางเกมมาไว้แข่งกันค่ะ ดังนั้นวันนี้คู่แรกห้ามพลาดนะคะ บ่าย 3 โมงเย็นอินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ส่วน 6 โมงเย็นค่ะทุกคนจะเป็นคู่ระหว่างเวียดนามกับไทยนะคะไฮไลท์เลยคู่นี้เวียดนามกับไทยก็เหมือนชิงว่าใครชนะก็คือได้แชมป์ของสนามนี้ ใครแพ้ ก็หล่นไปได้ที่2ได้เหรียญเงินเลยนะคะทุกคนถามว่าฟอร์มไทยเนี่ยมั่นใจมากน้อยแค่ไหนเมื่อวานแฟนๆอาจจะกระตุกนิดนึงจากการที่ไทยแข่งกับอินโดนีเซียไปนะคะเพราะว่าเกือบแล้วจริงๆที่อินโดจะสามารถแบ่งเซตเราไปถึง2เซตอินโดเกือบชนะเราในเซตที่2และอินโดเกือบชนะเราในเซตที่3ดังนั้นวันนี้เจอหนักกว่าเดิมเจอเวียดนามซึ่งหนักกว่าอินโดก็ไม่แน่ใจเลยนะคะอันนี้ก็ยังรู้สึกว่าหวั่นๆนิดนึงแต่ว่ายังมั่นใจในทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราว่ามีโอกาสที่จะชนะเวียดนามได้ทางโค้ชยะค่ะโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะคะก็ได้ พูดหลังจบเกมการแข่งขันที่ไทยเจอกับอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ว่าวันนี้เราจะเจอกับเวียดนามเนี่ยเราต้องปิดเหงียนทีบิสเวียนเบอร์10เนี่ยให้ได้ปิดสาวตู้เย็นเนี่ยให้ได้ถ้าเราปิดไม่ได้โอกาสที่เวียดนามจะชนะเราก็ย่อมมีนี่คือคำพูดของโค้ชยะนะคะโค้ชยะบอกว่าถ้าเราปิดตู้เย็นไม่ได้เวียดนามก็ชนะเราได้ค่ะมันก็เป็นคำพูดที่มันก็ถูกแหละค่ะทุกคนว่าถ้าเราปิดเหงียนทีบิสเวียนไม่ได้เขาก็มีโอกาสที่จะชนะเราได้จริงๆก็เชื่อมั่นในสาวไทยค่ะว่าวันนี้สาวไทยจะแข่งขันกับเวียดนามแบบสนุกแต่ก็ไม่อยากให้สูสีเพราะว่าไม่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลแบบหัวใจจะวายกันนะคะพอรู้เลยว่าขนาดอินโดก็เกือบทำให้หัวใจวายมาแล้วค่ะการแข่งขันสนามแรกที่เราเจอกับเวียดนามเนี่ยในนัดสุดท้ายเหมือนกันนะที่เราไปแข่งที่วินฟุกเมืองเวียดนามเนี่ยเราก็เกือบคือแข่งกัน5เซตอะตอนนั้นเราก็เกือบแพ้เขาพูดเลยว่าเขาก็เกือบชนะเราได้ถามว่าเขารู้เราไหมก็ยังไงก็รู้มากกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เรารู้เขาไหมเราก็รู้ดังนั้น เท่ากันแอดพูดเลยว่าเท่ากันนะคะดังนั้นโค้ชเหงียนตวนเกียรติเนี่ยก็คงจะวางรูปเกมมาเพื่อมาชนะไทยอยู่แล้วเขาไม่ได้กลัวไทยค่ะเขาอยากชนะไทยอย่างเดียวดังนั้นเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะสำหรับทัพสาวไทยในการแข่งขันกับเวียดนามวันนี้ 6 โมงเย็นวันนี้การแข่งขันซีวีลีกจะมี2คู่นะคะวันนี้ก็คือบ่าย 3 อินโดเจอกับฟิลิปปินส์และ 6 โมงเย็นนะคะไทยเจอกับเวียดนามวันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 จะถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ทั้ง 2 คู่นะคะแต่ค่ะทุกคนแต่คู่ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่จะแข่งกับเวียดนามเนี่ยมันดันคาบเกี่ยวกับคู่แชมป์โอลิมปิกนั่นก็คือคู่ระหว่าง USA สหรัฐอเมริกาเจอกับอิตาลีค่ะทุกคน2จอนะคะใครมี2จอดู2จอนะคะเพราะว่ามันเป็นคู่ที่ไม่ควรพลาดทั้ง2คู่เลย ตั้งแต่คู่ไทยกับเวียดนามก็ยังไงก็ห้ามพลาดอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ต้องดูไทยกับเวียดนามมาเนาะดูว่ามันจะสูสีไหมวะดูว่าเวียดนามคะแนนถึงไหนแล้ววะแบบมันหวั่นๆจนแบบมันต้องดูนึกออกปะส่วนอีกคู่หนึ่งก็แชมป์อะดูมาตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่วันแรกๆของทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกอะยังไงก็ห้ามพลาดดูวันจบของการคว้าแชมป์โอลิมปิกเหรียญทองให้ได้นะคะทุกคนย้ำนะ ไทยกับเวียดนาม6โมงเย็นนะคะ USA กับอิตาลีก็6โมงเย็นเราจะรู้แล้วนะคะว่าใครจะได้แชมป์รายการ CV League สนามที่2และใครจะได้แชมป์เหรียญทองโอลิมปิกปารีสเกม 2024 นี้อ่ะใครมาถึงวันสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ CV League ของทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกใครทายถูกมาตลอดบ้างวันนี้วันสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าใครจะทายถูกนะคะแบบถูกแบบสุดๆแบบห้ามหลอกแอดเลยนะว่าแบบเอ้ยผมทายถูกหมดแต่ที่จริงผิดหนึ่งก็ไม่ได้นะ3โมงเย็นวันนี้อินโดกับฟิลิปปินส์ใครจะชนะ6โมงเย็นวันนี้ไทยกับเวียดนามใครจะชนะ และทัวร์นาเมนต์โอลิมปิก6โมงเย็นเหมือนกันสหรัฐกับอิตาลีใครจะได้แชมป์เหรียญทองในวันนี้เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะห้ามพลาดนะคะทุกคนโอลิมปิกจะถ่ายทอดทาง AIS Play และ True ID นะคะส่วน CV League 2 คู่เนี่ยจะถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ทั้ง 2 คู่เลยถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการป้องกันแชมป์รายการ CV League ให้ได้ไทยเจอเวียดนาม6โมงเย็นนะคะและมารอดูกันว่าใครจะได้แชมป์เหรียญทองโอลิมปิกระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิตาลีค่ะทุกคนทายกัน